รู้ไหมธารน้ำแข็งบางแห่งไม่ได้อยู่แค่ขั้วโลก แต่เคลื่อนไหวและละลายอย่างรวดเร็วเหมือนสิ่งมีชีวิต และจีนกำลังตามรอยพวกมันจากฟ้า วันนี้จะพาไปดูภารกิจสำรวจธารน้ำแข็งทางทะเล จากทางอากาศครั้งแรกของจีน ที่เมืองชัมโต เขตปกครองตนเองซีจ้าง จุดสำรวจคือธารน้ำแข็งเดินหลงปา ซึ่งเป็นธารน้ำแข็งแบบธารน้ำแข็งอุ่น ที่แตกต่างจากที่เราเคยรู้จัก เพราะมันสามารถแข็งตัวและละลายได้ไว แถมยังเคลื่อนที่ชัดเจน เหมือนสิ่งมีชีวิต ทีมสำรวจใช้ทั้งดาวเทียม เครื่องบินและภาคพื้นดิน สร้างแผนที่3มิติของธารน้ำแข็งเพื่อวัดขอบเขต และการเปลี่ยนแปลงอย่างละเอียด จุดมุ่งหมายก็เพื่อเข้าใจวงจรน้ำและสัญญาณของภาวะโลกร้อนให้แม่นยำยิ่งขึ้น ธารน้ำแข็งพวกนี้เหมือนเซ็นเซอร์ธรรมชาติที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงของโลก แต่การจะเข้าไปถึงนั้นมันไม่ได้ง่ายเลย เราต้องบินเหนือภูเขาสูง อากาศเบาบางและหนาวจัด ในวันที่ภูเขาน้ำแข็งเริ่มละลาย ข้อมูลคือเข็มทิศที่จะพาเราไปรับมือกับโลกที่เปลี่ยนไป แล้วคุณล่ะ พร้อมเข้าใจธรรมชาติมากกว่าที่เคยไหม?